สบายดีพี่น้องออไม่เห็ดปิ้งเอโออก้ <laughs> ไม่เห็ดเอโก้กินเดอ้เอเนี่ยเห็ดเอโก้กิน้ำกัดเด้อเห็ดเอโก้ปุ้งก่อนแตงนนัวใส่กัพริกไทย ใส่เกลือน้าเป็นในน้ำปลาใส่สิองยูฟ้าเคียวใส่จักรวังสองใส,ส่น้ำมันหอย ใส่กําเหนี่ยวมันหอยผู้ชายไล่พยายามใส่อะนรมะกระเทียมปุ่นใส่กระเทียมปุ่นเอากระเล็กเผาเลยใส่กระเทียมปุ่นกาลิกกักาลิกพาวเลยกระกะเล็กเผาเลยกระเล็กกินกระเล็กกระาลิกผักม่วกับมีมผักบุ้หัวใหญ่แครอทเซนโดน กะลัมปีนี่กูมีหมูนำบอมีแต่บอกใส่หมูเนอะเนาะคารดหมูกับบวเสบตรแวแดงพราะน่รนารักกับแซว้หเอกอดเอกูออก,กินตำกันพี่นองเด้อ่อง,ง่าอเอาไข่ท่าน่ะบอ ใส่ไข,ไข่่คัรไข่ตัวใส่ไขไ่ไันติดเลยแม่นหมออ่าคัมนบรใส่ไข่แล้วเวลาเขาไปถอดเปกอันนี้มันเงื่องขึ้น,มนแม่นหมออ่เคยด้หูได้แต่เใส่ค่ะไข่มันเน่ยไข่มันติดเทนนี่มันใหญอืเนี่ยเอาไข่ใส่ไข่าเปลกเวลาเขาพันเข่านี่นะออไข่แล้วก็เอาไข่มาจอดไว้ให้มันอยู่นะโอ้มาจอดมันมันติดบอได้รูปทั่วที่ใส่แต่ันนี้นี่ใส่น,นี่นะเออใส่ใส่ใส่่นติดมันเย ออืออถ้าเราหนามใส่เห็นไหมเวลาเขาไปถอดทันเปะม,ม,ม,มันเหนมันบวจับเพนมันนะนะเพนปอเปียน,ยนี่นะเพนเอกูเอกูถอดเฮ็ดกินเองง่ายประหยัดเงินนีอแต่ว่ามันเบอร์โน่ล้วฮทถอดอยู่หนอกมันง่ายอยู่เนาะ ขั้นตอนนี้คืออันที่มันเหม็นนี่กลัว่าเราลยอยากกินเนาะมะเออ์ซอยเนยพี่น้องอะฮอรหเดี๋ยวก็ไม่กินนล้กันเห็ดเองแสบเองเห็ดเบลโมมีสูตรเห็ดเองกินเองแสบเองเห็ดเองแสบเองกิเองเมฆคว้ประจำบาน แต่งก <ım Laser> ินเป็นแต่ว่าเดือดเสีบกับบุับประกันไปแต่เขาก็กินอยู่นี่ก็ไม่ดีปางก็ยเนี่ยหออ่านี่ยอยากเป็นอย่างเอโกซื้อข้ากินกับยูฮานเบียรกับซ้อันกับหาลอนอซ้โกะนี่หาลอนนี่เหอเฮ็ดกินเองดีกว่า เซฟมานี่เสียบีบใส่สีสเลยลายเของมักเลยลายจะชีสลายมันเสนียโดมันนัวนี่ถ้ากินจินซ้ำมันก็อิ่ม่างเขาเลยข่าวหนึ่งเห็นก็เที่ยไปกินกันซ้ำเก่อนนะคนอยาไเลยซ่าเห็นแบบไง,ไง่ายสไตายขั้วเขาเอง เสบเองกินเองเตะเองเองง่ายง่ายโหเหลวเลยพี่นุย้ยโหเหลววน นี่เลยพี่น้องเลยประมันนี้แหละแล้วเข้าสิไปถอดไปน,นี่นะอ่ะไอ้บึงถอดต้องกันน้อพี่น้องเนาะสุข็นสุดดี

วามนดีก็ได้ a d คอมจีนมันยังมีวลัพรานม่ีน a r ไม่บอก s a m u ด g โอ้ s er, a m s u n มีว้ล่อเย e a p p l e หอดูนีโอเคแล้วจะบอกว่า a p l นดาน์อองว่า n vào năm ngày xúc lại cái đỏ xúc là. เรือพี่น้องเด้อมากินน้ำกันเดอ้อถอดไปใหม่เนี่กรอบกรอบแห่แล้วนะพี่น้องเอ้ยถอดแล้วนะมาเริ่มาซิบน้ำกันเดอ้อสิบบาาทกรอบกรอบเลยนี่นะฮะดีเป็น,นี่ยเลยคุยกับเจ้า 果果、嗯，嗯，再不上菜。嗯